ผู้หาญกล้ามากที่สุดอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากที่สุดคือคนงานที่ทำงานอยู่บนหลังคาสงสัยว่าเอาอะไรมาสู้กับแสงแดดอันแจดจ้า คนงานบอกว่าใช้น้ำครับ แต่ว่ามันก็มีแค่ขวดเดียวนะ เป็นน้ำทั้งหมดประมาณ สี่ถึงห้า ขวดช่างทำนั่งร้านขึ้นไปต้องทำงานกลางอากาศท่ามกลางแดดร้อนระอุถ้าดื่มน้ำไม่พอก็อาจจะเป็นลมล้มลงได้ อากาศแบบนี้ไม่ว่าหญิงหรือชายทำจากน้ำทั้งสิ้น โดยจนถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมามีผู้ป่วยฮีทสโตรกจนต้องหามส่งโรงพยาบาลถึง สี่ร้อยห้าสิบหก รายแล้วสิ่งที่เราพ่ายแพ้ไม่ใช่ความไร้เดียงสาแต่คืออากาศอันร้อนระอุ คุณหมอบอกว่าเมื่ออากาศร้อนเกิน สามสิบ องศาและเมื่อร้อนขึ้นทุกหนึ่งองศาความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เราควรเลี่ยงออกนอกอาคารในช่วงหลังเที่ยงจนถึง สิบห้า นาฬิกา หากต้องออกนอกอาคารจริงๆก็ต้องดื่มน้ำทุกๆ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแม้ว่าคอจะไม่แห้งก็ตามก็ต้องดื่มน้ำนะครับ คุณหมอจงแผนกฉุกเฉินโรงพยาบาลเด็กและสตรีไทเปบอกว่าอากาศร้อนอบอ้าวแบบนี้แม้จะอยู่ในห้องแอร์คุณก็อาจจะมีเหงื่อไหลไคลย้อยไม่ว่าจะอยู่ในหรือว่านอกอาคารจะรอให้กระหายน้ำก่อนแล้วค่อยดื่มนั้นมันก็ไม่ทันการเสียแล้ว จึงขอแนะนำให้วางน้ำไว้ในที่ที่เห็นเด่นชัดและดื่มน้ำ สองถึงสาม ครั้งต่อชั่วโมงแต่ละครั้งนั้นก็ต้องดื่มประมาณครึ่งขวดทีเดียวนะครับคุณหมอก็เตือนว่าอย่าให้อากาศร้อนนั้นเผาเราจนเราไม่รู้สึกอะไรเลยเมื่อคุณมีอาการเวียนหัวหรือหายใจหอบก็ควรจะต้องรีบจัดการทันทีคือดื่มน้ำนะครับกฤษณัย สภาพรายงาน